คนคอยรับไม่ขาดนา จะก้าวไปไหนทั้งพี่ทั้งน้องจะมีบัวทอง คอยรองบาทวันที่16บ่ายๆจะพากันถูกเบอร์ ฉันรับรอง บุญ
64
ตัวไหน
เสียงเววเววมาจากทางนู้น64นี่ว่ะ ทำไม ดีจิตและนอดีจังมาเล่นงานฉลองพระประธานให้เพื่อนละว่าสมหวัง และนาปาลนาเอ้ยพี่ เอ้ยว่าวันนี้ฉันดีใจ ตลอดวิญญาณพ่อสิริถ้าแม่พ้นทุกข์ก็ให้ไปสู่ บ่อนมีสุขถ้าแม่ยังไม่มีสุขก็มารับผลบุญอันนี้และนอไปไว้ขอผ่ามีผืนไม่มีหมื่นมีพันนะ ฟังเพลงโคราชก็รู้ซาไปตากราบตาไหวถึงว่าพ่อจะตายไปให้ลอยวูไปสู่สวรรค์ วูสู่สวรรค์ฟังเพลงเสียแล้วนะไม่ใช่ตาแก้ว สา แดนะแม่คนละดิดคนละแข้งคนตาลูกลูกมีอยู่ห้า น้องคนละด้วยก็ขอให้รวยให้รวยให้เลี้ยงดูเหลือแม่คนเดียว ทางพ่อสิริที่ตายไป ก็อย่าหวังอย่าใย จะเรือนเที่ยวให้ไปขึ้นสวรรค์วิมานทองเป็นบ้านเรือน แทน
ก็มีคนยืนนี่ดอกเหนือคนยัน
จ้า
ก็ขอสั่งทางไอ้นายจรัญซึ่งเป็นลูกชายคนใหญ่
นายจรัญคนใหญ่จ้า
เอ้ยดอกเหนือคนใหญ่
ต่อไป
คนที่สองนี่นายเข็มชาติเป็นคนฉลาดแล้วก็มีวินัย ทางนายประชาก็ มีกินก็คนอยู่ทั้งคนปู่คนย่า
จ้า
อันนี้ทำไมมันพากันเปลี่ยนนามสกุลไปหมดเนี่ยฮะ อาทิธนโชติศรีกรโอ้ยโดนเพลงไอ้ยางยากเนี่ย อันนี้ก็นายพระสิทธิ์ชัยสุขนิธิธนโชติมโหราจารย์โอ้โหนามสกุลทำไมพิลึกพิลือแล้ววาย อันนี้ก็นางจีรการ นามสกุลพานุรุตเตชะวารี โอ้ ทำไม โอ้ชื่อผัวมันนี่โอ้ <laughs> โอ้ยตาย <laughs> ยิงจะตาไม่เห็นหนอยู่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตเบิกบายสีเบิกเนตร แต่ว่าพระท่านทำพิธีเบิกเนตรเลยแหละ แต่ว่าหมอเพลงจะเบิกเนตรให้อีกทีหนึ่ง เอาแล้วก็เบิกกระเป๋าพกไม่ใหญ่ ไม่มีกระเป๋า ฉันก็ไม่พวกฉันก็ <coughs> ไม่มีกระเป๋าคือกันแหละ ไม่แต่กระป๋อง <laughs> เอาขอสัญญาณเศร้าให้ด้วยเจ้าหน้าที่เสียง ไหนลองหาดู เอาไปไหนเจ้าของสัญญาณเครื่องไฟ
ไหนเจ้าของเครื่องช่วยเปิดสัญญาณดนตรีให้ด้วย สายดนตรี ปล่อยมาให้ดึก เดี๋ยว วันนากำปั่นเกเบิก ใบสี นะฮะ จ้ะ เอามาเด้อที่นี่ มาเด้อแม่ใหญ่ มารำถวายเบิกบายสีเปิดเอาดังๆเอาแบบเสมอเสมอเลย เอาแบบดังๆ นั่นเอาแหละใช่ได้แล้วที่นี่เอาอย่างนี้แหละล็อกเสียงเอาไว้เลยเอาขอเชิญพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ถ้ามีไม้ลอยก็เอามาให้จักตัวเด้อ
จึงให้ กระดานกระเด กระดำเมื งเอ้ยแก้มแก้มมาแวบวาบวับนายรันยารับ ดูเรื่องรองแซมใสเสร็จสับหน้าเพชรขึ้นทับ คนเขินทองนาดูวาวาบวับ ไปตามทรง พิษนาสะพง ดูอำไพ ด้วยตาดีเลี้ยงถึงที่ควร การ กระบวน และทองใบ แต่มรกต เอ่ยสดใส เอ่ยมันมีใน และแก้ม ที่เหลืองอารม ดังแก้งทองทุกโซชอง งามเจอจริง อิน โมลาเอ่ยดังวารินแก้มไปด้วยจิน สุดาดวงที่ยอดสดใส พระไพโรจน์มณีโชติแก่นโชชวง ที่เวิงวง ดังรุ่งรวงนับประดับไปด้วยพวง ว่าเพชรพลอยแก้วประกายแต่ลำพังเอ๋ยโดสกดัง เหมือนจะย้อย ประพายพริ้งเอ๋ยดังหิงห้อยามวิเชียนโชย อรชรกลีบทับทิมคนในที่ริมอแรม ด้วยวับแวม เลบวรดังเนรามิต อาดิสรเนยดูแสกซ้อน งามสมทรง ฮิรันนยกิจน ปิดนกระจก โรบนวีหกนาเทมหง ที่แผ่นรักเนยจัดเนบรรจงเหมือนเทพวง ดังเครือวัน ที่เลมนาชมพูนุชเนยโดสดสดงามดังเสกสรรนาสามกษัตริย์ เสมอกัน เรียงนายรัน ด้วยพื้นทองณวันนี้บรรดานินใหญ่นำว่ามามากมาย มาคอยมองทำงานถูกต้องงาม ฉลองพระอาทองน้ำมันนั่งเนียงมองกันอย่างมากมายว่าทั้งวงศา คณาญาติมาสันนิบาต อย่างแนบเนียนมานั่งล้อมวง ตรงเสงเทียน ตามระเบียนกันแบบโบราณ ชีวาประวัติใน ร่วมโมนิทนา สาวๆนั้นนางที่แม่รักหวังนะได้สร้างพระทองแม่บุญปลูกทำสิ่งถูกต้อง เป็นพระทองคือองค์ประธานตั้งชื่อไว้ ว่าองค์นี้ปฐม นานิยมเป็นโพธิญาณณวันนี้อเนกนะอนันต์นะพี่น้องชาวบ้านมากันนะสบายและตั้งใจเอิงเอ่ยตั้งจิต นะโอทิศ ให้กับคนตายที่เห็นนะประจักษ์นะก็มีมากมายวิญญาณอยู่ใน ด้วยเจตนา ดวงวิญญาณของพ่อรักนาสิรินาชโย สวรรค์นาวิมานเมืองฟ้าวันนี้ทั้งลูกและภรรยา ทำบุญตามหามให้พี่น้องฮาวาดวงวิญญาณของคุณปู่อิฐ ตลอดยาบางให้บาปบางเบา เป็นเทวดาชั้นฟ้าเมืองดาววันนี้ลูกเต่า มีความเมตตาทั้งคุณตาโตพบสิ่งที่ประเสริฐในทั้งนายบุญเถิดสวรรค์บัญชา สร้างพระอาทองด้วยใจศรัทธาและอุทิ บุญหามให้สุมโม หาวาบรรดาลูกมากันนะทั้งหลาย มามากมายทั้งโลกนี้ทั้งเต่า ตระกูลวรนุชบริสุทธิ์ไม่เบาโลกโลมาลูกสาวของเรา ก็มา ทางนายจรัญที่เป็นลูกคนใหญ่ คุณครูเข้มชาติที่สองก็มาส่วนคนที่สามคือนายประชา ไม่ต้องโศกานี้ทั้งนางจิรการ นายธนเดชที่เป็นลูกคนหนึ่งชื่อเล่นว่าไอ้ตึง ขอแสนตื้นตัน บิดามารดาได้กุศล บันดาลวันนี้พบผ่านกันอย่างพร้อมเพรียง ส่วนลูกเอ๋ยรู้จุดนี้ทั้งนายพานุรุต ก็มาร่วมเรียงทั้งลูกมีสะพ้ยดวงใจพอเพียง มารวมต่อเนื่องทั้งนางพันนี ปานิสรานี้ก็มารวม เห็นนี่ประจักษ์รักใน ศักดิ์ศรีนะทั้งนางสุภาพร ขอคนอ้วนที่เพียรพรพอดีมีใจเจตนา ต้องขอขอบคุณ ลุงกล่อง หลายคนหลายคนต้องว่าให้หมด ต้องขอขอบคุณนี่กระทั่งลงกล้อง วันนี้นี่มามองสอดส่องด้านหน้า อะไรนี่ก็เตรียมลุงเยี่ยมก็มามากหน้าหลายตาเป็นประชาธิปไตย ตลอดลุงเพลนก็เซนแบ่งปันร่วมด้วยช่วยงานกันอย่างนั่งง่ายๆตลอดอาหนไม่มีหนีหายมาช่วยด้วยใจ อย่างอัศจรรย์นะตลอดอาเพวยังไม่ผ่านพบนะไม่แกล้งนี่ประจบ ถึงท่านนะอาจารย์แม่ใหญ่นี่สวง ขอขึ้นนี่สวรรค์นะให้บุญบันดาลพบแต่ทางดี แม่ใหญ่นี่สวงจิตใจนะสว่างนะแม่ใหญ่แกมานั่งและฟังอยู่นี่วันนี้ลูกเต้าเขานำทำดีโอบอ้อมอารีสบายนะอารมณ์ทางป้านี่สเวงก็สว่างเอ้ยสวัย ทั้งหญิงนะทั้งชายมานั่งคอยชม ขออวยพรให้ใจนะอุดมเงินทองระอารมณ์มาสู่บ้านเรา บรรดาแม่ครัวนะมาช่วยหลายคน ตลอดนี่อาหน ไม่มัวนั่งหาวนะมาต้ม มาเก่งฝีมือเพลวพราวเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าอย่างอัศจรรย์นะอาหนมาเร็วนะแม่แก้วมาลีคนละ20 บาทไม่ขาดนะเงินพัน ขอให้บุญนี้นะอเนก อานันต์ให้ กันทั่วกันนะแค่ดีเหลือเกิน อวยพรให้นี่ตลอดอาหน อย่าอยากนะอย่าจนนะ ให้คนนะเมินจะไปไหนมาให้ปู่ย่าสรรเสริญมีทองมีเงิน แล้วเดินละคะแนนพี่น้องที่รักขอฝากความฝัน จงสุขนะจงสันมีเงินล้านแสนแบ่งขาดนะบัตรนะอย่าขาดนะอย่าแคลนอย่าขับ อย่าแค้นรวยกว่าทุกคนนะจงเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี จงมั่งจงมี อย่าใด มองมนโรคภัยหายเหือดอย่าเบียดเบียนตนมั่งคั่ง ทุกคนนะแม่เจ้าพระคุณขี้เป็ดขี้ไก่ ที่ถ่ายเป็นกองไม่กลายเป็นทองเต็มในใต้ทุน พระพุทธช่วยคำพระธรรมช่วยจุน จงบริบูรณ์ถูกหวยรวย เบอร์ คุณอาเพลของเรามาแล้วขอบคุณอาเพล เนี่ยลูกชายคนหน่อยไอ้นายตึง ฮะประชา ประชา ตึงยังไม่เห็นเลยตึง สงสัยมันนั่งตึงอยู่แหละดูทา ไม่ได้เห็นหน้าลูกหลายปีแล้วตั้งแต่มัน เป็นเด็กหน่อยมา เนี่ย นี่ลุงเยี่ยมมาแล้ว แบ่งกัน แบ่งกันมัดนี่แหละ ได้เท่าไรก็แบ่งกันเอาก็ท่านก็ได้ฟัง ประวัติการสร้างพระประธานเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก อานิสงส์ต่างจากการทอดกฐิน ต่างจากการทอดผ้าป่าต่างจากการบวชพระบวชเณร เพราะว่าใครมาก็ไหว้ที่หนึ่ง คนสร้างพระประธานก็ได้บุญก้อนหนึ่ง ไหว้สองทีก็ได้บุญสองก้อน ไหว้สามทีก็ได้บุญสามก้อนทีนี้แต่ละคนมาก็ไหว้คนละสามทีเกิดมาหมื่นคนเรา
ได้หมื่น
30,000 ก้อน แม่จะไปไหว้ไหนหมดทีนี้ ใส่กระเป๋าก็ไม่หมดเด้ อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยผมก็คุณกระเบาก็มีโอกาส ได้ ไอแนวคนเบียร์น้อยหอยน้อย ก็เลยลงทุนปูกระเบื้องให้ นั่นพักกันนั่งเป็นไงเย็นตูดไหมนั่งกระเบื้อง กระเบื้องฉันนั่น <laughs> ระวังเด้อเดี๋ยวนั่งไปนั่งมาไอ้นี่นั่นกระดุ
อะไรกันดู
ฮะก็กระเบื้องกันเด้อ เอาทีนี้ก็ฟัง หมูลูกหลานได้ฟังกันต่อผมก็จะได้เดินทางไปนู่น บ้าน ยายอะไรยายคำ
โอ้ยายคำ
วันนี้เป็นคืนที่สอง
โอ้
ง
งานคืนที่สอง
านที่สำนักสงฆ์วัดบ้านดง บ้านดงมีบ้านดงบ้านน้องปรือ
หลายบาท
น้องปรือเตรียงจับโจมาจับโจจังเตรีน่ะ เรียงแปลกใจมาแปลกใจใจเตร สะเดาตุ่มแพรคือสะเดาที่แห้ง สะเดาที่ไม่แห้งคือสะเดาลวกน้ำร้อน กระเดาจึกจึก ก็ไปเห็นเขมรขายสะเดาจืดหรอ ลุงปันลุงปันเอาไม้กระเดาจึกจึกว่ะเองก็งงเหมือนอะไรเว้ยบัดแผลแล้ว สะเดาจืด กระเดาหนึ่งปูดเขาปูดหนึ่งอีกแหละอีกคนหนึ่งมา
แปลว่ายังไง
กระเดาสองปูดเขาปูดหนึ่ง
แปลว่ายังไง
เอากระเดาสะเดาสองกำเหล็ก ข้าวสารกระปอยหนึ่ง
โอ้หนึ่งปอยหนึ่ง
กระเดาสองปูด เขาปูดหนึ่ง
โอ้ โหตอนนี้หมอเพลงก็เชิงกระเดา ร้อน อ่ะ ฟังจากหัวหน้ากว่าหัวหน้ากำปั่นก็มานานพอสมควรเกี่ยวกับประวัติเรื่องพระประธาน องค์พระปฐมคงจะเข้าใจ จ้ะ ยังวะ อ้าว พากันไปไหนเมื่อเราซุ่มนั่น พากันเยี่ยวก็จินนั่งใจก็ดูดีๆหนึ่งเด้อนางเลย อ่ะหัวหน้าทำดนตรีให้ จ้ะจะร้องเพลงคอย ผักจากที่เทวนา ว่ามานานลูกน้องกินซอยหางหมดก่อนแล้ว ตัวดูเราไม่ห่างเท่าไรดอกเชิงที มาแบบตอนหน่อยๆ อาจจะ เดี๋ยวก็ห่าง อะไรห่างครับ จ้ะ เดี๋ยวกำลังทำหาดนตรีจ้ะ วันนี้ไม่ต้องเล่นก็กูถัง เล่นก็ดนตรีคอมเขาเรียกกันโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวสอนดักที่ร้องให้ฟัง นี่มาแล้วที่นี่เอาพิเศษแต่สาวๆทุกคนที่นั่งอยู่ใต้เต็นท์ วันนี้เสียงอาจจะแหบจะแห้งไปบางก็กราบประทานอภัยโอ้เล่นที่ต่อกันมาทั้งกลางวันกลางคืน เอาพิเศษให้เลย เพลง คิดถึงพระทองน้องอยู่ตาพี คิดถึงพระเนน้องที่ชัยนา คิดถึงหลานสาวยาโมที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อน คิดถึงพยงที่อยู่ระยอง คิดถึงสายทองที่ยะโสธร คิดถึงนงรักสุภัทรพี ไม่มีวันผ่อนจะหลับจะนอนขอพร ไทย สมเตนบุญตา สุดาวันดีวันนาชวีอริตาราย ถึงเจ้า จะลืมพี่ไม่เป็นไรขอบัตรเชิญไปหากใครวิวา คิดถึงอำพรที่อยู่สุพรรณ คิดถึงโบราณที่เมืองยะลา คิดถึงเน่งน้อยลอยใจ วิไล คำลาที่อยากไปหา ค่ารถไม่มี จากทำไมจะมีค่ารถกลับโคราชไม่หวังเลยวะ ตุมเตนบุญตา สุดาวันดีวันนาทวีอาริตาราย ถึงจะเอา จะลืมพี่ไม่เป็นไรขอบัตรเห็นไปอะไรวิ วา คิดถึงอำพรที่อยู่สุพรรณ คิดถึงโบราณที่เมืองยะลา คิดถึงเน่งน้อยลอยใจ วิไล คำลาที่อยากไปหา ค่ารถไม่มี อ้าวผ่านไป ขอบคุณที่มีเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจ เอาอีกสักหนึ่งผลงานเพลง ข้าวไม่มีขาย ครับขอบคุณครับ ขอบคุณลุงปอง ที่เป็นคนจนจึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาลลงครานโลยเกลง เรียกวินปอดเทียบเองให้เต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรนาที่ทำเวรกรรมโอ้ยเกลง บังเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทางปี แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน อีกที ยากจนเช่นนี้ จะรักพี่ได้ไหม ที่จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวไม่มาปีนี้ โอ้ พี่ไม่มี จะขาย จะขายวัวขายควาย